คดีของคุณแตงโมภัทรธิดาครับหลังจากที่เข้าไปรับทราบข้อหาและถูกสอบปากคำนานเกือบสี่ชั่วโมงคุณแซนวิศาพัชได้วางหลักทรัพย์เป็นเงินสด สองแสน บาทประกันตัวออกมานะครับแล้วก็ยืนยันว่ายังให้การเหมือนเดิมยืนยันเหมือนเดิมว่าคุณแตงโมภัทรธิดาไปฉี่ที่ท้ายเรือสปีดโบ๊ทก่อนจะพลัดตกเรือไปครับ คุณแซนวิศาพัชเข้าพบตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาช่วงบ่ายสองโมงวันนี้หลังถูกออกหมายจับข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไปคุยกับตำรวจเกือบสี่ชั่วโมงก่อนใช้เงินสด สองแสน บาทประกันตัวและออกมาพบนักข่าวที่รออยู่หน้าโรงพักนะครับยืนยันว่าให้การเหมือนเดิมคือคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือก่อนจะพลัดตกน้ำและวันนี้ตำรวจแจ้งข้อหาเดียวส่วนตัวไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไร ขณะที่มีรายงานว่าวันนี้ตำรวจไปยื่นคำร้องเพื่อออกหมายจับเพิ่มเติมด้วยแต่ศาลไม่อนุมัติและมีข้อมูลว่าพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกคุณจ๊อบนิทัศน์มารับทราบข้อหาทำลายหลักฐาน ส่วนคุณกระติกถูกตำรวจออกหมายเรียกไปแล้วก่อนหน้านี้หลังถูกแจ้งข้อหาให้การเท็จ ยังมีอีกประเด็นร้อนใน Twitter นะครับมีการแชร์คลิปจาก ไอ จี Story เป็นงานปาร์ตี้บนเรือเจ้าพระยาที่มีคุณแซนไปร่วมด้วยครับคลิปนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับมองว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมยังไม่คลี่คลายเลยแต่ว่าคุณแซนคนที่อยู่ในเหตุการณ์กลับไปใช้ชีวิตตามปกติล่องเรือเจ้าพระยาปาร์ตี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ